สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามwhatwhatนะคะ วันนี้มาตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับใครที่ถามจังเลย เวลาที่เจ๊ไลฟ์สดเล่น Warzone เนี่ยไม่เล่นเดลต้าเหรอครับไม่เล่นเดลต้าหน่อยเหรอครับเล่นเดลต้าหน่อยได้ไหมครับทำไมไม่เล่นเดลต้าล่ะครับวันนี้เล่นให้ดูนะคะเล่นครั้งแรกเลยแล้วก็จะมาใช้จอยเล่นด้วยโอเคไหมอาจจะยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ก็พยายามปรับ setting อยู่นะอาจจะยังไม่ค่อยชินแล้วก็วันนี้ก็เลยให้น้องมาเล่นด้วยคนนึงเพราะว่าน้องเขาเคยเล่นมาก่อนก็เผื่อให้น้องเขาเป็นไกด์ในการช่วยเล่นนะคะว่าเล่นแบบไหนแต่ว่าวันนี้น่าจะเล่นโหมด Warfare ก่อนนะคะขอลองโหมด Warfare ก่อนว่าเป็นยังไงเพราะว่าดูแล้วน่าจะเล่นง่ายกว่า อีโหมด Operation อะไรน่ะ งั้นก็วันนี้ก็ลองดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะว่าเจจะเล่นได้หรือเปล่านะคะ คุณไม่เล่นเนี่ยเดี๋ยวนะคุณต้องกดปุ่มนะ อ๋ออันนี้
โอ้โห โอ้โห มึงตั้งไฮให้กู กูก็ตายห่าดิ
กระตุกไปวะ มันกระตุกอยู่เนาะลื่นอยู่เนาะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยกระจุกกระจุยเลย เอาความมั่นไหนไปตั้งตัวใต้
ไม่ แปลกๆว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเลยยากจังวะ อะไรคิดยังไงวะ โอ้ยเกือบตายเหี้ย นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน ให้เลือดมันไม่ขึ้นให้เรามัน หิวเลือดแกวะ อะไรเอื้ออย่าโดนเลยสัตว์เอ้ย
นี่ได้ดิ
Help me help me ชุบด้วย
ไปไหน
ช่วยกูด้วย กูล้ม
กดตายเพื่อน
ชุบกูได้นะตัวนี้มันชุบได้อยู่นะ
โอ้โหมันเลียวใต้อีกแล้วอ่ะ
เล่นยากจังวะ
แค่เราไม่ชินเปล่า
เพื่อนไม่ชุบกูเลยกระโดดข้ามหัวกูไปข้ามหัวกูมา เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันช้ามันช้าจังวะมันช้าจังวะ โอ๊ย กูตาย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 
มันช้าพี่
เก็บมันช้าเหรอ
แล้วพี่จะชุบตัวเองได้ก็ใช่ มันเหมือน Battlefield เลย
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
เฮ้ยเหี้ยแม่งปาระเบิดยัดกูไอ้เหี้ยระเบิดขวางไว้เนี่ย ไอ้คุยโอ้ยโทษ <laughs>
ฮะ
แม่งเอ้ยกู จะหลบ
We have enough
มี
ทำไมมันเดินช้าจัง
forces left.
วะ
Keep pushing and breaking through the enemy defense.
มันช้าพี่ มันวิ่งได้นะ พี่ไม่ได้ตั้งว่า
ตั้งไว้นะอย่าวิ่งยกปืนเนี่ย
ไป มันมีบางตัวที่วิ่งเร็ว
เดี๋ยวนี้
กับบางตัวที่แบบวิ่งก็เร็วแต่ก็ไม่ได้เร็วเท่าอีกตัวหนึ่ง
ใช่ ตัวที่ผมเล่นน่ะคือไพลอต
โอ้ยยิงยากมากเลยอีดอก
ตัวพี่เล่น พี่เล่นหมอเลยนั่นแหละ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยตายอีกแล้ว
ไม่ต้องห่วงเกมนี้มันตายกันเป็นว่าเล่นอยู่แล้ว
โอ้ย
Thank you หมอ
กูเกิดที่ไหนก็ได้กูไปเกิดไหน
The enemy is a war machine. Our job is to dismantle it and secure peace.
เฮียแม่ง ดูยากมากเลยไอเด็กศัตรูไหนเพื่อนไหนคนวะเนี่ย
ดูยากพี่ นอกจากพี่จะเอาเมาส์ไปชี้มัน
เออ
ของเราคือบุกปะ
โอ้ยโอ้ย
ใช่พี่เราคือน่าจะแบบนี้ไม่เคยเล่นด้วย
มันวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย เนี่ยนี่ก็วิ่งยกปืนนี่คือเร็วสุดแล้วเหรอ
ไม่ได้พี่
ใช่เร็วสุดในเกมแล้วล่ะ
ยกปืนคือเร็วสุดละ
อะฮะ โอ้โหช้าชิบหาย
มันช้ากว่า
Allied troops
เราบุกพี่เราเป็นทีม
คอ
launching an assault on Objective Bravo.
บุก
บุกไปไหนวะไปไหนกันออกฟัง
ไพลอตอีเด็กไม่ดี
ขนาดกูเก็บกูถือมีดวิ่งยังไม่เร็วเลย
จะปาใส่ไม่ได้ด้วย
อะไรกันวะอะไรกันวะ
Allied troops launching an assault on Objective Bravo.
มัน ดูวุ่นวายจังวะ
เนี่ยพี่เขาถึงเรียกว่าเกมสงคราม
เหี้ย แม่งหันแบบ เฮ้ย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  โอ้ยแม่งยิงบอมใส่กูเลยยัดแม่ โอ้ยมึงเดินไววะ
เออโดนสไน
เดี๋ยวโคตรช้า
เดี๋ยวผมไปเกิดตรงพี่อะ
โอ้โห โอ้ยมันเดินช้าจังวะ
เอาพี่ตายแล้ว
Allied troops engaging at objective Bravo.
เออพี่ตัวไหนวะ ตัวออริ รอขาวก่อนโอเคมาเกิดด้วยแล้ว
โอ้ยเดินช้ามันเดินช้าจังวะกูจะหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ มันอยู่ข้างบนพี่ตา
เฮ้ย
ช่วยด้วย
กูแล้วกูจะชุบยังไงอ่ะโอ้ยกูหงายท้องไปด้วยเลยสัตว์เอ้ย
เออ โดน sniper
ไปคู่
เฮ้ยหมอ ซอยคนนี้
หมอตายหมอตายเดี๋ยวเหรอ
หมอแตะกูอะ
กูว่าต้องกดตายว่ะตัวนี้ไม่มีไผ่แล้ว เฮียมันเดินช้ามากเลยอ่ะหรือว่ากูตั้งอะไรผิดปะเนี่ย ไม่ไหวแล้วกูบุกแม่งเลยเฮีย โอ
บุกพี่เราเป็น้ทีมบุกเราต้องเดินเข้าจุดแดง
ไอเดี๋ยวกูเปิด FPS กูมันดูใกล้ๆไปหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันก็ไกลสุดแล้วปะเนี่ย
เออพี่เริ่มปรับ FOV เปล่า
กูว่ากูปรับแล้วนะโอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
ผมก็ลืมปรับเปล่าวะ
ไอ้เหี้ย โหเลือดรีโคตรช้า
รีช้าครับมันจะมี บางตัวที่ปรับ ใส่เข็มเหมือนในนี้ได้
โอ้ย
ต้องลอง
หมอต้องหมอ
เหี้ยโ
เข็ม
เท่านั้น
หกูโดนสไนหงายท้องเลยเหี้ย
โอ้โดนเคาะเจ็บจัด
ดูก่อน FOV เหรอ ต้องไปที่กราฟิกใช่ไหมนั่นไงแม่งปรับคืน เยี่ยม
ครับ FOV เหมือนกัน
ลืมปรับ ว้าไอ้เหี้ย กูจะเจอศัตรูตัดเลยหงายท้องเลยกู เรือลูกซอง
เพื่อนที่ยึดได้แล้ว
Our forces are well prepared. Push forward.
ใครก็ไล่
ไปนี่จุดเกิด วิ่งซิ่งซิ่งจังวะ
ต้องไปซ้ายเหรอ
ไม่พี่ไม่อันนั้นนอกแมปพี่อันมันนอกแมป
ฮะ เออ
มีคนดักมีคนดักมีคนดักบนสะพาน
เออ ไอ้เหี้ย skill คอไม่ได้ใช้เลย
Allied troops engaging at objective Bravo.
เกมนี้ต้องแอบยิงแอบยิงแอบยิงพีค เน้นพีค
โอ้ย บอกเลยกูไม่เล่นครั้งเดียวพอ กูเล่นเพื่อทำคลิปเท่านั้นแหละกูไม่เล่นอีกแล้ว
โอ้โห เรามีหมอ
ไอ้เหี้ยไปจุบแกวะไปจุบแกวะ
กด F กด F มันขึ้นปะ ระวังนะมันมีปืนใหญ่นะมันเอาปืนใหญ่สอยมานะ ถอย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  เดือดลงล่างอ่ะ เออ
ให้เป็นเหี้ยอะไร เอาตกลงไปทำไม
เดิน ลงมายึดจุดดิพี่ไม่ยึดมันไม่
Allied troops launching an assault on objective Bravo.
โอ้ยตาย ตายดอกยิงไม่ได้เลย มือกูยิงไม่ได้เลยปืนกูมาดีดมากเลยอ้าวคุณตกคนกูขอบคุณมากครับคุณหมออ้าว
อ่ะเดี๋ยวผมไปเกิดตรงพี่อ่ะ
อ้าว หมอล่วง
พี่ระวังมันมีปืนใหญ่มันยิงอัดไอ้นี้ได้ ได้ตัวหนึ่ง โอ้เล่นตั้งนานยิงได้ตัวเดียวก็กู
Allied troops launching an assault on objective Bravo.
เฮ้ยได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งอุ้ยดีใจเว้ยได้ตัวหนึ่ง โอ้ยเหี้ยหลังเข้าโอ้โหแม่งแล้วแมปดูโคตรยากเลยอ่ะ ช่วยเลย มีไปหายแล้วไอ้หลังไอ้หลังหลังเอ็น
หมอบดิเฮ้ยมึงไม่หมอบให้กูล่ะไอ้เหี้ย มันไม่หมูบอ่ะ
เย้
ลืมป่ะตั้งป่ะ
เอ็มมึงตายแล้วเหรอ
ตายแล้วจะตายแล้ว หมอบหมอบหมอบ ลืมตั้ง
เฮียเล่นเมาส์คีย์บอร์ดน่าจะพิ้วกว่า
แบบนี้แม่งไม่เคยเล่นจริงว่ะ แบบใหม่
Our strength is high. Break enemy lines with full force.
พี่ตาลตัวพี่ตาลดูอะว่ามันมี skill อะไรให้ใช้มั่ง
ก็วิ่งเร็วอ่ะ
วิ่งอ๋อบวกตีนเฉยๆอะ โอ้ยเหี้ยโดนไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว แต่มันยิง
เฮียตอนวิ่งเร็วยิงไม่ได้ด้วย
ลืม skill call ไปให้หมดจ้ะ
โอ้โน
โอ้ย ตั้งแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมึงรีของกูอย่า
ระวังคนเพื่อน เอ็นข้างหน้าน่ะหลังกำแพงหลังกำแพงมีคนอ่ะ
เอาเรื่องเดี๋ยวชุบให้
มันตายยังไปยัง
ชุบช้าหน่อยนะไม่ใช่ หมอชุบเร็ว
This objective can make or break the battle.
นี่ไม่อยู่ไหน วะ
Take it down.
มันต้องไปยึดตรงไหนวะเนี่ยไอ้โอ้ยเหี้ย
นะ มาให้ละ
We've neutralized Objective Bravo.
เพื่อนยึดได้ละเพื่อนยึดได้ละ
Enemy key objective is under our control. Continue the attack. Fight tooth and nail in the name of peace.
ไอ้เหี้ยรถถัง
เดี๋ยวเราถังบึ้มละ เดิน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 เราต้องบุกเราต้องบุก เป็นทีมบุก
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้แมปนี้เป็นของเราละ เดินหน้าต่อ
วาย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 
เฮ้ย พี่ตาลลืมบอกว่าเกมนี้มันเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะ
วาย ไอ้เหี้ยเอ้ยสไลด์ค้างไม่ได้โอ้ย
สไลด์ได้บางตัว
เย้ย
เออตัวพี่อะสไลด์ได้
เออดิ แต่ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ย โด ตัวกู ที่กู mark นี่ เพื่อนยิงก่อนเพื่อน
หมออยู่กับพี่ละ
หมอมาเฮ้ยยิงก่อนเหี้ยหมอมาอยู่ใต้เรือใต้รถนั่นตรง
หมออยู่กับพี่ละ
mark กู อยู่ตรงใต้รถอะ ตรง mark พี่เลย
มองไม่เห็นวะ
นอนอยู่ เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ
Copy. Vehicle drop to designated location.
โอ้ยโอ้ยกูจะบ้าโอ้ยช่วยด้วยจะบ้าอ้ายเย้กูโดนอีกแล้ว <laughs> ไอ้สัตว์
ผมตายแล้วพี่
ไอ้เหี้ย โอ้ยไม่ไหวเลย เล่นยากชิบหาย
ไปทำลายรถถังก่อน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ยโดนรถถังไอ้เหี้ยแม่
Allied troops launching an assault on objective Charlie 2.
พวกผมเข้ายึดแล้วพวกผมเข้ายึดละ
โอ้ยเยอะเนี่ย
ยึด C2
Objective Charlie 2 clear. Stay frosty.
พี่มาเกิดตรงผมได้นะพี่ตาลเลือด
กูอยู่ C2 กูอยู่ C2
50% Allied troop force left.
โอเค
We must pick up the pace.
พี่อยู่ฝั่งตรงข้ามผม
The enemy is attacking objective Charlie 2.
มีคนเข้ามา
โอ้ยมันปาระเบิดใส่กู
Allied troops launching an assault on objective Charlie 1.
เพื่อนต้องให้เพื่อนอีกฝั่งอ่ะไปยึด C1 ต้องลุ้น ต้องมีคนเฝ้า C2 ไม่งั้นแม่งโดนยึดคืน
Allied troops engaging at objective Charlie 1.
นั่นไงกูวิ่งมาเจออีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
The enemy has taken over objective Charlie 2.
โอ้ยเหี้ยโดนระเบิด
Enemy objective marked.
แม่งเอ้ย
Regroup and take it down.
C2 โดนแล้วเนี่ย
ใช่ผมก็นอนอยู่ข้างพี่เลยหันหน้ามาเลย
เออ เอ้ย เย้ย
<laughs> สายหลัง เพื่อนยึด C นั้นละเราต้องบุก C2
กลับไปกำลังช่วย C2 อยู่
มันอยู่ด้านบนโอเค
We have taken control of a critical objective. Press the attack.
ตายหนึ่ง
Objective Charlie 2 has fallen into enemy hands.
โว้ยเหี้ยอะไร
ลองลงพี่ยิง เอียงได้นะเอียงได้นะแต่ไม่รู้ไอ้จอยเอียงไง บนโล่งบนโล่งบนโล่งมันอยู่ข้างล่าง
ลงยิง
Roger that. Artillery barrage incoming.
จะได้แล้วจะได้แล้วเดี๋ยว ค้ำไว้ทุกคน
เนี่ยมันเดินช้าเว้ย
มีคนเข้า
Your orders are to advance, attack, and advance again.
อุ้ยมันใส่เกาะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ พี่เกิดใหม่เกิดใหม่
Capture this sector. Don't give them any ground.
เกิดตัวผมได้พี่
ได้แล้วพี่เกิดแล้ว
Come on, stay on your feet.
Try not to get yourself hurt, all right?
Thank you. Detecting. I'll do better next time. Reloading. I'm reloading.
ไอ้
They've nowhere else to run.
อีกสองที่สุดท้ายละ
Final push.
อุ้ยมึงยิงโดนกูบ่อยจังวะ
Allied troops engaging at Objective Delta 1.
ไม่อยู่ตัวสะพานเต็มเลยว่ะ
หมอ
อ้าว
ผมด้วยหมอ อย่างนี้เพื่อนอุ้ย สวยไป สวยโดนยิงหัว
โอ้ย
Copy.
หน้ามาหน้ามาหน้า มา RPG มาบ๊ายบาย C4 ไปด้วย
Vehicle dropped to designated location.
เหี้ยเพิ่งว่ากูยังเล่นไม่เป็นนี่เอ้ย
เพื่อนมึงเอารถเข้าสู่
อ้าเหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยหัวร้อนว่ะ ช่วยเจ๊ลุยคุณหมอ อ้าวหมอล่วงอ้าว หมอนอนทับกูเลยอ้าว
I need a hand!
กูตายเกินเหมือนกันได้
Allied troops engaging at Objective Delta 2. Capture the last sector. We're going to win this.
Artillery barrage ready.
We've lost half our reinforcements. Speed up the attack.
Really close one!
We've neutralized Objective Delta 2.
Trooper down!
เหนื่อยอะ เล่นเกมเนี้ย
Get up and fight back!
เฮ้ยพี่ตันเงียบกริบแล้ววะ
ไอ้เหี้ยหัวร้อนแล้ว
ข้างนอกเลยพี่
กำลังตั้งกูตั้งใจยึดD2อยู่กูยึดD2อยู่
ตัว เอาแต่ผมตาย ไปเกิดเอา
ไอ้เหี้ยเพื่อนล่วงเนี่ย
Objective Delta 1 clear.
D2ผ่าน แล้ว
Stay frosty.
อ้ว
เออ ว่าแล้วจะยึดผ่านแม่งพวกนี้แม่งชอบลง RPG อ่ะ
นิวเคลียร์ป่ะเนี้ย
ใช่
เป็นอย่างนี้แหละ พอจะผ่านแล้วแม่งมันลง
ไอ้เหี้ย
They've nowhere else to run. Final push.
เนี่ยกูขึ้นรถมากับใครวะเนี่ยลงรถไง
ตอนนี้ไอ้ ลงกดลงอ่ะพี่ตาลขับอยู่นะ
Objective Delta 1 is ours.
เอ้าเหรอใช่เหรอ
เพื่อนขับ
The enemy has taken
เพื่อนขับปะ
เพื่อนขับไม่ใช่กูขับลงไงวะ
Objective Delta 2.
ไอ้เหี้ยมันลงรถไงวะ มึงมันลงไง วะ
The enemy has taken over Objective Delta 1.
เออมึงมันลงรถไงนี่
ไม่รู้
This is their
กูลงไม่ได้
ไม่รู้ว่าจอยลงยังไง
last line of defense.
กด
เอาโอเค
โอปะ
กดสี่เหลี่ยมครั้ง
โอ้เพื่อนมึงล่อตีนมาหากูไอชิบหาย
เนี่ยเวลากดปุ่ม ไอเนี่ย L1 กับ R1 พร้อมกันมันชอบใช้ท่าว่ะพี่แค่เปลี่ยนปุ่มได้ไหมเนี่ย
อือฮึ
Stay frosty.
โอ๊ยอะไรอ่ะ โอ๊ยโดนอีกแล้ว ไอ้เหี้ยนิวเคลียร์
We've got heavy losses. Push harder and capture the sector.
แต่มันเยอะจังวะ
Strategic beacon deployed.
ตัวแต้มของผมกดเลข5
Roger that. Artillery barrage incoming. Objective Delta 1 clear. Press on.
เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง
Guided missiles launched. We have taken Objective Delta 1. They've nowhere else to run. Final push.
Strategic beacon ready to deploy.
One objective left. You're almost there. Objective Delta 1 is under attack.
Strategic beacon deployed.
เหี้ยมองไม่เห็นเลยว่ะคนอยู่ไหนคนเป็นใครใครเป็นคนไอ้เหี้ย
มองยาก
Smoke screen incoming.
Finish them all!
Objective Delta 2 clear. Press on. The enemy is attacking Objective Delta 1. Break through enemy lines or we risk losing.
ไอ้เหี้ยเอ้ยหลังเข้า เฮ้อ
Guided missiles, a big win.
เอ๊
ชนะว่ะ
Operation accomplished. Solid day's work.
กูเกือบร้องไห้แล้วเลยก็จะจบ โอ้ยเล่นยากมากเลยอะ มันเล่นจอยแล้วมันดูทื่อๆอ่ะมันแบบขันทื่อๆอ่ะ
เออ
เดี๋ยวรอดูคลิปเลยพอแล้วนะคนดูกูเล่นให้ดูแล้วพอกูเลิกเล่นนี้อ่ะลบเกม มึงดูคะแนนกูดิ 9,200 โอ้โหไม่ไหวเลย ไม่สนุกเลยใครแม่งอยากดูกูเล่นเกมนี้วะ
เออ
ไอคนดู ฮะ แม่งทุกทรมานลองจาก Valorant ลงมาหน่อยกูยังพอเล่นได้อยู่ Valorant ไม่ได้เลยอ๋อคนดูเล่นให้ดูแล้วนะครับเนี่ยมันไม่ได้จริงๆอ่ะเห็นไหม คือต้องมีไฟระดับหนึ่งนะถ้าไปเล่นในโมบายอ่ะน่าจะเล่นได้แต่เนี้ยต้องไปดูวิธีปรับจอยก่อนนะมันไม่ได้อ่ะใช้จอยเล่นแล้วมันไม่เลิศเลยอ่ะเกมเนี้ยหรือว่าเกมนี้มันไม่เสถียรให้กับจอยวะเอาว่าเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปแรกนะครับดูกันแบบบ้าๆบอๆไปก่อนนะครับสำหรับคนเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะครับก็ได้เท่านี้แหละครับนะครับขอบคุณมากครับสำหรับ ที่รับชมจนนะครับบ๊ายบายครับ